สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา test วงจร control มอเตอร์ให้ดูนะครับ ซึ่งที่ท่านเห็นอยู่นี้มีทั้งหมด 2 แบบนะครับ แบบที่ 1 ก็คือเป็นแบบสตาร์ทโดยตรงนะฮะ ก็คือแบบ Direct Online หรือ DOL นะครับ แบบที่ 2 เป็นแบบสตาร์ทมอเตอร์แบบ สตาร์เดลต้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูการทดสอบกันเลยนะครับ เริ่มจากวงจรสตาร์ทมอเตอร์แบบ Direct Online หรือ DOL ก่อนนะครับ กดสวิตช์สตาร์ทนะครับ เห็นไหมครับว่าเมื่อกดสวิตช์สตาร์ทแล้ว magnetic จะทำงานนะครับ ตัวนี้เป็นแบบจำลองนะครับ magnetic นะครับ Overload Relay แล้วก็สุดท้ายจะจ่ายไปที่มอเตอร์ 3 เฟสนะครับ ดูอีกครั้งนะครับ สังเกตที่ magnetic นะครับ เห็นไหมครับ เพียงเท่านี้เองนะครับ หลักการทำงานของวงจรสตาร์ทมอเตอร์แบบ Direct Online หรือ DOL นะครับ ต่อไปเราจะไปที่วงจรสตาร์ทแบบ Star Delta นะครับ ซึ่ง Star Delta จะใช้สตาร์ทกับมอเตอร์ขนาดใหญ่นะครับ โดยทั่วไปแล้วขนาดตั้งแต่ 7.5 กิโลวัตต์ขึ้นไปนะครับ โอเค On Field Control ก่อนนะครับ สังเกตว่า step แรกเนี่ย mag ที่เป็นตัว main แล้วก็ตัว star จะทำงานก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ตัว timer จะนับเวลาเมื่อนับครบนะครับ mag delta ก็จะทำงาน mag star ก็จะหยุดทำงาน โอเคนะครับ เริ่มไปเลยครับ สังเกตที่หลอดไฟนะครับ สตาร์เดลต้านะครับ ตอนนี้ mag star ทำงานอยู่นะครับ หลอดไฟติดนะครับทำงานพร้อมกับ mag main นะครับ ซึ่งตัวนี้จะทำงานตลอดเวลานะครับ เมื่อนับครบเวลาที่ตั้งไว้ครับ ตัว mag delta จะทำงานแทนนะครับ ส่วน star จะหยุดทำงานนะครับ mag main กับ mag delta นะครับทำงานตลอดไปจนกว่าเราจะกดสวิตช์ off นะครับดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปครับนับเวลานะครับ ผมตั้งไว้ที่ 10 วินาทีนะครับ ครับใกล้แล้วครับ เห็นไหมครับ mag delta ทำงานนะครับ ก็จะเป็นการ run มอเตอร์แบบ สตาร์เดลต้านะครับ ตัวนี้เป็นการจำลองขดลวดของมอเตอร์นะครับ โอเคครับ นี่คือเป็นวงจรสตาร์ทมอเตอร์แบบ basic พื้นฐานนะครับ